สวัสดีครับ คลิปนี้ ก็ ฟุตบอลคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศหรือรอบ4ทีมสุดท้ายนะครับ ก็ขึ้นศักราช ปี 2025 เนี่ย เดือนมกราคมเนาะมีคิกออฟกันอยู่หลายทัวร์นาเมนต์หลายรายการเลยครับ ก็ แอดมินก็ ทยอยเล่าไปทีละถ้วยทีละทัวร์นาเมนต์ก่อนก็แล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฟุตบอลคาราบาวครับรอบ 4 ทีมสุดท้ายวันที่ 8 นี้ครับ ก็อาทิตย์หน้าเนี่ยอาทิตย์หน้านะครับ คลิปนี้จะถูกอัปโหลดขึ้นในเวลา ตี 5นะครับตี 5ของวันที่ 1 มกราคม 2025 เป็นการสวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการเลยครับ ก่อนหน้านี้มีอยู่ 2 คลิป โหลดขึ้นตอนวินาทีแรกของ 2025 นี่คือตี 5ของวันที่ 1 มกราคม 2025 นะครับคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศ โปรแกรมการแข่งขันจะมีอยู่ 2 นัดนะครับ นัดเหย้าและนัดเยือนนะครับ ในแต่ละคู่นะครับ รอบ 4 ทีมสุดท้ายมาดูคู่แรกกันก่อนนะครับ คู่แรกกันก่อนนี่ ไปที่ลอนดอนสเตเดียมท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเอ้ยท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมเนี่ยไม่ใช่ลอนดอนสเตเดียม ก็อยู่ในเมืองลอนดอนว่างั้นนะ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ ทีมจ่าฝูงในพรีเมียร์ลีกนะครับ และจ่าฝูงของรายการ UCL โอ้มีหลายรายการนะครับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ย จะลง นัดเหย้านัดที่ 1 ต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลตรงกับวันที่ 8 มกราคมนะวันพุธที่ 8 มกราคม เวลาตี 3นะครับ ก็ง่ายๆก็คือวันอังคารนะครับวันอังคารทำงานมาเสร็จก็ตี 3จะตรงกับวันพุธ จะเป็นนัดแรกคู่แรกนะครับ ของรอบ 4 ทีมสุดท้ายนะครับ คู่ที่ 2 นะครับอาร์เซนอลนะครับจะเปิดอิมิเรตสเตเดียมนะครับต้อนรับการมาเยือนของเจ้าสาลิกาดง เจ้าสาลิกาดงนี่ฟอร์มกำลังร้อนแรงนะครับในพรีเมียร์ลีกนะครับณขณะนี้ก็โค่น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงไปได้คาถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด2-0นะครับ ในถ้วยคาราบาวคัพนี่ มีคิวไปเยือนอาร์เซนอลในวันที่ 8 นะครับตรงกับวันพุธเช่นกันนะครับเวลาตี 3นะครับ อาร์เซนอลเนี่ยก็อยู่อันดับที่3ณขณะรายงานเนี่ยอยู่อันดับที่ 3 ชั่วคราวอยู่แย่งชิงเบียดกับฟอเรสต์ขึ้นไปอันดับที่ 2 นะครับณขณะรายงานเนี่ย รอผลการแข่งขัน ที่จะไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ในรายการพรีเมียร์ลีกนะครับ นี่คือนัดที่ 1 นะครับของคาราบาวคัพนะครับ แล้วก็จะทิ้งช่วงไปประมาณ เกือบ1เดือนนะครับก็จะไปฟาดแข่งกันนัดที่2ทีนี้ จะเป็นนัดเหย้าของทีมเยือนในนัดแรกนะฮะลิเวอร์พูลนะครับจะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์นะครับนี่คือนัดที่2ตัดสินนะครับ จะตรงกับวันพุธที่5 กุมภาพันธ์นะครับขออภัยที่5กุมภาพันธ์2025นะครับ เวลาตี 3ตรงกับวันพุธนะครับ ก็ใครยิงสกอร์ได้สูงสุดก็ เข้าไปรอชิงชนะเลิศเป็นทีมแรกเราจะรู้เลยนะครับ ก็วันเวลาเดียวกันนะครับวันพุธที่5กุมภาพันธ์เวลาตี 3เช่นกันนะครับ นิวคาสเซิลครับจะเปิดเซนต์เจมส์ปาร์คต้อนรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลบ้างละทีเนี้ย เราก็จะได้ คู่ชิงชนะเลิศสักทีในหลังจาก คู่นี้ แอดมินคิดว่า ลิเวอร์พูลจะเข้าไปชิงกับอาร์เซนอลอะมองดูแล้ว น่าจะเป็นเช่นนั้น ไม่สิ เพราะว่า นิวคาสเซิลเนี่ยฟอร์มกำลังปังเลยนะฮะฟอร์มกำลังปังเลย สูสีครับจะว่าอาร์เซนอลเลยโดยสิ้นเชิงเลยไม่ได้ แอดมินยังชอบอเล็กซานเดอร์อิซักอยู่แหมเมื่อคืนเนี่ย เก่งมากเลยครับเล่นเก่งมากเลยครับแหม ยิงแสกหน้า ลิเวอร์พูลก็ยิงมาแล้วเมื่อคืนก็ยิงใส่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแล้ว แอบเชียร์นิวคาสเซิลนะครับแต่ใจหนึ่งก็เทไปอาร์เซนอลน่าจะ win หรือเปล่าต้องดูในแมตช์แรกนะครับติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับ นะครับคู่แรกวันแรกนะครับทั้ง2คู่เนี่ยจะลงฟาดแข้งพร้อมกันนะครับวันพุธที่8มกราคม2025นะครับเวลาตี 3ทั้ง2คู่เลย นัดที่2ก็จะตรงกับวันพุธที่5กุมภาพันธ์เวลาตี 3ทั้ง2คู่เลยอ่ะใครยิงประตูได้ เฉียบขาดกว่าหรือเยอะกว่านะเข้าไปชิงชนะเลิศกันนะครับเราก็จะได้รู้ว่า EFL คาราบาวคัพ 2024-25 ใครจะเข้า win หรือเป็น the winner ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีปีใหม่นะครับทุกท่านสวัสดีครับ